พี่น้องเอ้ยเปิดปุกปลาแดกพี่น้อง ปูดปึ๊บ <laughs> เปิดปุกปลาแดกเลิกงามย่ามดี บันนี้ก็สิมาบองสันตัวพี่น้อง ปลาแดกขวบปีเลยเนี่ยขวบปี ปีนี้บ่ได้จักโตพี่น้องเฮ็ดไว้แต่ปีกายนี่ ข่อยสิตักออกมาแล้วข่อยก็สิมาบองพี่น้องพาพี่น้องมาส้มปุกปลาแดก ปลาแดกก็เฮ็ดกินเองพี่น้องเอ้ยปลาแดกปลาขาว ไปใส่มาเองเด้นี่พี่น้อง ไปใส่แล้วมาเฮ็ดปลาแดกไว้นี่ ใส่อันบักนัดใส่กระเทียมดองนัวนัวพี่น้อง สดซิมก็ได้เด้นี่ นี่พี่น้องจ๋า จะเอาไปบองสันเด้ แต่ว่าก็ต้องขัวพริกเนาะขัวพริกใหม่ๆแต่ว่าสิสับซะก่อนลูกก็ก็อยู่เฮียนนำเด้มื้อนี้ก็ได้ลูกก็สิได้กินบักพริกขัวเนาะอดเอาได้ลูก แม่สิบองปลาแดก อันนี้พี่น้องให้พี่น้องเบิ่งตัวแดงๆดีดีพี่น้อง เนี่ย มกฉีกก็ได้ จำบัดนี้ กินแซ่บกินนัว จิบอง แซ่บๆนี่ เผาหอมเผา กระเทียม ตำใส่ส่วนตัวพี่น้องเห็ดหอมๆ ปุ่นอ่ะเอาพี่น้องมา มาเอาไปบอง อืม มันนี่ก็สิซับซับซับเนาะบ่บ่ได้บดซับเอา ฟงกระจายขับเฮียนล่ะพี่น้องฝนตกแห้งแห้งบ่ได้เข้าป่า บ่ได้เข้าป่าก็เลยว่าเออมื้อนี้บ่ได้เข้าป่า พอดีได้โอกาส บรรยากาศฝนตกจับปลาแดกบองมาบอง <laughs> ไว้ถ้ากินโดนๆ <laughs> นะพี่น้อง แต่ว่าต้องขัวพริกใหม่ๆมันยังค่อยหอมเนาะ จะได้ขัวพริกวันนี้ นี่พี่น้อง ได้กินมมปีอยู่จ้าโอ้ยตัวนี้ตัวใหญ่เอามาบองเนาะพี่น้องเนาะ ปลาขาวมันเนื้อหลายปื๊ดพุ่นน่ะพี่น้องตัวบักใหญ่ตัวบักเอบ เอบ เอากินลงไปแบบนี้อุ้ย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 จะตกเด้อครูแลลอยไหล อีกจักตัวเนาะเพิ่มอีกจักตัว มาเด็กก็สิมาสับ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 ตัวพี่น้อง สับสับแล้วบองสันตัวมาเบิ่งน้ำข่อยเด้อพี่น้อง ข่อยสิบองใส่สูตรใดแน่ จะให้พี่น้องเบิ่งสูตรบองปลาแดกข่อย ที่แน่ๆ เฮ็ดแล้วนัว ใส่เวลาอยู่ได้นี่พี่น้อง บองปลาแดกนี่ สำหรับผู้มักอะเนาะ ผู้บ่มักเพิ่นก็บ่กินปลาร้าบองปลาร้าสับ เมืองนอกเมืองนา พี่น้องจ๋า พูดน่ะน้ำหอมห่วยๆพี่น้องปลาแดกบ่เป็นมีกลิ่นเด่นมีแต่กลิ่นหอมเพราะว่าเฮาผสมกระเทียมดองเฮ็ดเองใส่บอกนัดเนาะกระเทียมดองเฮาเฮ็ดหลายๆก็เฮ็ดไว้ใส่นี่แหละใส่น้ำปลาแดกใส่ปลาแดกเฮ็ดปลาแดกพี่น้อง ปีนี้บ่ได้จักตัว ก็สิได้มุมปีอยู่ดะว่าปลาแดกสองปุกนี่ ไปพี่น้องขอบคุณทุกกำลังใจด้วยค่ะเด้อ เปิดปุกปลาแดกเปิดปุกผ้าอบ <laughs> มาบองวันนี้พี่น้องมาบอง ปลาลาซับพี่น้องจ๋า เฮ็ดแล้วบาทนี่ มาเด้อมาเอาไปกิน ใส่หยังแน่เต ใส่หอมคั่วหอมแล้วก็ ข่าตะไคร้คั่วใส่กันพี่น้อง กระเทียมคั่วใส่กัน แล้วก็ มะเขือเทศ นี่พี่น้องมะเขือเทศกับหมกซะก่อนเด้อมันก่อนมาใส่มันค่อยหอม ทุกอย่างสุกยกเว้นปลาแดก <laughs> ผงชูรสน้ำปลา กูน้ำปลาบ่ใส่เกลือกับบ่ใส่เพราะว่าปลาแดกมันเค็มอยู่แล้ว น้ำมะขามแล้วก็ เอ่อ น้ำตาลหยอด น้ำตาลนี่ใส่แบบกันความเค็มโอเคเด้อพี่น้องเด้อ มาเด้อมากินน้ำกันพี่น้อง บัดนี้ก็จะส่งตรงไปที่เยอรมนี แซ่บๆขอบคุณทุกกำลังใจจ้า